มาครับพี่น้อง ออกกำลังกายนำกันครับ เอาละครับมื้อนี้ พอแค่นี้ก่อนเนาะครับเนาะ พอเป็นยาครับพอเป็นยา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ มื้อละห้าโล หกโล ไปเรื่อยๆครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ